หมูย่างพันปีนุ่มๆ อาหารของลูก เป็นชาวเกาหลีวันนี้ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bangorn ม่วนชื่นนอร์เวย์ คิดฮอดบังออนบ่พี่น้องโอ้ยบังออนคิดฮอดทุกคนใน YouTube เบิดเลยจ้า อันมื้อนี้ก็บ่ได้เฮ็ดแนวกินเด้อ มากินอ่างหน้าซื่อๆไปเฮ็ดงานเมียลูกก็รับประทาน รับประทาน <laughs> ลูกก็กินมาม่าน่ะพี่น้อง คุณแม่ก็กินอาหารเก่านี่ หมูพันปี หมูพันปีก็คือ หมูที่เป็นดุนๆเพิ่นลดราคาน่ะจ้ะ แม่บังออนก็เอามาย่าง วันนี้ก็น้ำจิ้มน้ำพริกถ้วยเก่าของเรานี่แหม เห็นบ่จ้ะ อันโหยน้ำปลาร้า <laughs> โหยน้ำปลาร้าลงไป ก็เป็นน้ำจิ้มสูตรสำเร็จ ไม่กินอ่างหนาซื่อๆนี่ล่ะ หิวข้าวออกมา ถ้าถ้าบ่หิวก็บ่พอเนาะบังออน อืม ใส่มือเดี๋ยวขออนุญาตใส่มือมือนี่ ล้างมือเลยเหรอ ลูกๆอิ่มกันแล้ว แม่ขอโอกาส ขอ มีความสุขกับอาหาร อืม น้ำจิ้มรสเด็ดพี่น้อง อารมณ์คือกิน อหย่าง คอหมูย่างนะจ๊ะคอหมูย่าง อืม ขออนุญาตเปลือกมือด้วยมือนี่ มันเป็นหมูเป็นดุนๆแหม สีชมพูนี่บ่แม่นว่าบ่สุกเด้จ้ะสุกแล้ว เขาลดราคาดอกวะ ถ้าราคาเต็มแบบนี้โอ้ยแพงแพงอยู่จ้ะ มาน้ำปลาร้า ใส่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดบวกกัน กินข้าวแบบคนโบราณจ้ะ อืม อืม สวรรค์ชั้นดีเลยนะ เฮ็ดจังไดก็บ่ลงล็อกจักเที่ยพี่น้อง เฮ็ดคลิปจังไดที่เพิ่นว่ากินสวบสับสวบสับ แล้วหัวบ่หายแหม ผู้ใดรู้วิธีมาบอกเลยอ่ะ อืม เติมความอ้วน อืมลูกนะ รักกินน้ำโคกลูก เมื่อวานไปส่งลูกไปยิมนาสติกเขาก็บ่ให้เข้าพี่น้อง บ่ให้เข้าไปนำ บ่ให้เข้าไปเบิ่ง ได้ไปนั่งถ่ายอยู่บันได นั่งข้างนอกก็บ่ได้จะหนาว แข็งตายพอดี ย่างมาบ้านกับพ่อกระเทินหนึ่งชั่วโมง จังแม่นนานแล้วนานทวนโควิดโควิดเนี่ยจ้ะ ใช้ชีวิตลำบากเนาะ ผู้ใดเฮ็ดเป็นคลิปกินแซ่บๆนัวๆนั่นมาสอนตั้งกล้องเลยจ้ะเพิ่นเฮ็ดจั่งใด แม่บังอรก็บ่รู้ มือใหม่เนาะ พอใส่สายหูฟัง หูฟังกับเก่าหรือมันช็อตอยู่จั่งใดเสียงโดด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 อยู่พี่น้อง ก็เลยถอดออก อย่าถิ่มอย่าปากกันเด้อจ้า มือใหม่ช่องใหม่ แม่บังอรม่วนชื่นนอร์เวย์ ผู้ใดเข้ามาแล้ว ถ้ารู้ตัวก็ กดไลค์ให้แหน่สินิ้วโป้เนี่ยนิดนึง กดกระดิ่งลูกตุ่มเป็นกำลังใจ รักสายันน้อยๆแต่รักนานๆ <laughs> เฮ้ยเขิน เอาอัน อย่างก็เขาวลีเด็ดของ พี่เป้ามาใส่ยืมใส่เนี่ย รักแม่บังอรน้อยๆแต่รักนานๆ มื้อนี้บ่มีหยังหลายจ้า คิดฮอดคิดฮอดทุกคนแหม มาโชว์อาหารเก่าซื่อ กินไปยำไปโอ้ยยำยากพี่น้อง แขวผู้เฒ่าเนาะ <laughs> นั่นล่ะจ้า อันเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืม ขอจักนิ้วโป้งหน่อยเด้อ เป็นกำลังใจให้แม่บังอรม่วนชื่น คลิปนี้ขอลาไปก่อนจ้ะ บ๊ายบาย happy สวัสดีค่ะ